วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไอออนติดอนแล้วก็ข้างหลังนี้นะเป็น Volvo ซี สี่สิบ นะครับ ผมเคย test Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ อันนั้นนี่เป็นสักหนึ่งปีที่แล้วนะมั้งหรือว่าจำไม่ได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้นะมันเป็น Coupe version นะครับ แล้วก็ อันนี้อ่ะ ground clearance มันจะต่ำกว่า สามจุดห้า ถึงสี่เซนติเมตรต่ำกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ แล้วก็ มันก็เป็นแบบ slope อย่างนี้นะข้างหลังนะครับ ก็ผมก็ได้เช็คสเปคแล้วนะคันนี้นะครับ มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ แล้วก็คราวที่แล้วที่ผม test เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ มันใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าตอนนั้นมันหนาวนิดหน่อย แล้วก็ มันมีมันถนนมันเปียกนะครับ วันนี้นี่ตอนนี้มันเริ่มเป็นสปริงแล้วที่นอร์เวย์แล้วก็อุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็แห้งดี แล้วก็หวังว่าเราจะ ขับได้มากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ อันนี้นะครับมันก็สำคัญสำหรับคนไทย เพราะว่า ซี สี่สิบ มันก็จะเข้า Thai ตอนนี้เขาก็เริ่มขาย เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ แต่ว่าผมว่า ซี สี่สิบ มันอาจจะเหมาะกว่า เพราะว่ามันสปอร์ตดีกว่า แล้วก็คงจะวิ่งได้ไกลกว่า แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านะครับ แล้วก็เนี่ย ข้างในเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะ Volvo อืม Made in Sweden โอเค แดดแรงหน่อยอืม อ่ะแต่ว่าโอเค เพราะว่า เรารู้แล้วนะว่าแบตเตอรี่มันใหญ่แค่ไหน ผมก็เคย test เอ็กซ์ ซี สี่สิบ มันก็เหมือนกันเปียบแล้วนะ เหมือน Polestar สองเหมือนกันนะ เราก็ไม่ต้องวัด แบตเตอรี่ เราไม่ต้องขับเต็มที่ เราจะแค่ขับไปรอบหนึ่ง เช็คดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน นั่นน่ะก็พอแล้วครับ เราเริ่มขับแล้วครับ แล้วก็วันนี้นี่ก็อากาศดีนะครับ ที่นี่นี่แปดองศา เมื่อกี้นี่เป็นสิบเอ็ดองศานะครับ ก็อุ่นสบายดีนะ แล้วก็เราต้องขับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ามันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส speed นะ แล้วก็เราคงจะขับไปถึง โอ้โห autosteer นี่มันแปลกๆนะไอ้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  อะเหมือน Volvo เหมือน Polestar แล้วเนี่ยแหละ โอเค แต่ว่าเราจะขับไปทางเหนือสุดแล้วนะ ที่ รุดศึกแล้วเราก็กลับมาเราจะเช็คดูว่ามันวัด ระยะทาง ผิดแค่ไหนนะ หรือว่าเป๊ะเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้มันบ่ายโมงอ่ะมันจะมีรถน้อย ถ้าเราขับ เก้าสิบก่อนนี่มันก็จะ มีรถยักษ์มากกว่านี้นะครับ วันนี้อ๋อมิวซอนนี่เป็นยังไงเนี่ยมีลมส่งนิดหน่อยนะครับ ลมก็ไม่ค่อยแรงมากนะ เออแล้วก็มีรถน้อยก็ดี โอ้โอเคมันเตือนว่าต้องจับพวงมาลัย <laughs> เรามาถึง รุดเชิงแล้วนะแล้วก็ ปกตินะเราก็จะได้ประมาณเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะตอนนี้มันเป็น แปดสิบเก้าจุดแปดนะ แปลว่าคันนี้มันคงจะ underreport นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ดอนแล้วก็เช็คอีกทีนึงว่ามันเป็นเท่าไหร่นะ เรากลับมาที่เดิมแล้วก็ชาร์จเร็วนะเนี่ยแต่ว่าโอเคเราจะ เติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ จะขับ เก้าสิบ แล้วก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งว่า ทุกอย่างเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขับไปอีกรอบแล้วนะ ตอนนี้เราต้องขับ เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างนอกก็ สิบสี่ องศา แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นะครับมันก็จะโชว์อย่างนี้นะ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะมันก็จะเป็นแผนที่นะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเปิดอย่างนี้เพราะว่ามันรบกวนเราเพราะว่ามันจะแผนที่มันจะขยับมันจะหมุนอะไรตลอดนะครับ แล้วเราก็ไม่จะไปเดินทางไปว่าไม่ใช่ navigate ไปไหนเราก็ผมก็ ชอบอย่างนี้มากกว่าให้มันโชว์น้อยสุด แล้วก็มันก็ไม่มีอย่างอื่นนะ ถ้าจะโชว์ trip meter นะเราก็ต้องกดปุ่มนี้มันก็จะมี trip meter แล้วมันจะอยู่นี่สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะหายไปเองนะครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างที่มันแปลกนะ นี่เรามีเอ่อมันบอกว่าโอเค หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้คำนวณนะนะ มันไม่มีกลม มันไม่ได้บอกว่าเราขับได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในนี้นะ range assistant มันจะกะว่าโอเคเราเราสามารถที่จะขับได้อีก ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าใน Polestar มันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าใน Polestar มันจะบอกนะว่ามันเป็นมันเหลือกี่กิโลเมตร แล้วมันจะบอกว่ากลมที่นี่นะครับ ในจอนี่นะมันจะไม่เหมือนกับ range assistant estimation ที่นี่แล้วก็ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ แล้วก็ คราวนี้นะ Volvo มันก็ดีไซน์คล้ายๆกับ Polestar นะครับ ปุ่มอะไรที่เปลี่ยนเกียร์อะไรคล้ายๆกัน แต่ว่านี่มันก็จะเป็น Volvo design แต่ว่า Polestar ก็เป็น Volvo design นั่นนะครับ จอของ Polestar มันจะใหญ่กว่านะ แต่ว่านอกจากนั้นมันก็คล้ายๆกันหลายอย่างนะพวงมาลัยอะไรก็รู้สึกเหมือนกันนะนะอาจจะเป็น เหมือนกันเปี๊ยบแล้วนะครับ แต่ว่าที่มันแปลกนะคือ อันนี้อ่ะ ในจอนี้นะมันไม่มันไม่บอกว่าเราวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่มันต่ำไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันจะอยู่ดีๆมันก็จะบอกว่าเหลือกี่กิโลเมตรในจอนี่นะ <laughs> แต่ว่าในรถ ไอ ดี สาม หรือว่า เอ็ม บี นะ อันนั้นนะ ในจออย่างนี้นะ มันจะไม่บอกว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะบอกกี่กิโลเมตร แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่มันตกไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าต่ำกว่านั้น มันจะโชว์เปอร์เซ็นต์ในจอนี่แหละ ทำไม ทำไม <laughs> โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักฉันพูด เราจะไปชั่งน้ำหนักไง เช็คดูว่ามันจะหนักแค่ไหนคันนี้นะถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ Right front axle oh eleven eighty oh, whoa, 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 whoa. eleven sixty right whole car oh, okay two two eighty. Ooh. Swedish steel for the win.
แต่ผมว่า Auto Steer นี่มันมัน มันไม่ค่อย smooth นะ มันจะขยับแบบยึกยึกนิดหน่อย ซ้ายขวาซ้ายขวานะ เอ่อโดยเฉพาะถ้าเราขับ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันจะมันจะ มันจะโค้งนิดหน่อยนิดหน่อย ขยับไปนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยทำให้ เวียนหัวนิดหน่อยนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะมันชอบทำแต่ว่าตอนนี้ผมจะจะให้ดูแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นนะคือ อืมถ้าถนนมันโค้งนะครับ สมมติว่าสมมติว่ามันจะโค้งไปขวานิดหน่อยนั่นนะ คันนี้ Auto Steer มันจะชอบไปทางขวา เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลอง test test ให้ดูนะ มันเป็นยังไงมันจะมันจะชอบเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะ ไปไปทางนี้มากไปนะครับ แล้วก็ถ้าถนนโค้งไปทางซ้ายนิดหน่อยนะครับ มันก็จะชอบไป ใกล้ ซ้ายนี่นะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็ไปเกือบจะไปโดนเส้นกลางนะครับนะ <laughs> แต่ว่าโดยเฉพาะถ้าเราขับเร็วนะมันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราขับช้ามันก็ไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็ มันก็ยังไงดีอ่ะ บางทีก็น่ารำคาญนิดหน่อยนะ เพราะมันมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นเหมือนกันแล้วนะกับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ แล้วก็ Polestar หนึ่งที่ผม test นานแล้ว โอเคเราจะเช็คดูว่ามันเป็นอะไรถ้าเราไม่จับพวงมาลัยนะครับ โอเค มันก็เตือนเรา แล้วก็ยังขับอยู่นะครับโอเค อันนี้ Pilot Assist Cancel มันเริ่มเบาลงนะครับ แต่ว่าก็ยังโค้งอยู่นะ แล้วก็เบรกนิดหน่อย เบรกนิดหน่อย โอเคโอเคเรา cancel โอเค โอเค ที่มันสำคัญคือ มันก็ยังโค้งนะ แล้วก็มันก็ลดความเร็ว บางคันนี่นะครับ มันจะไม่ลดความเร็วเลย แล้วก็ ไม่ steer ให้เรา <laughs> อันนั้นแย่อันนี้นี่ safe นะครับ มันทำถูกต้องทุกอย่างนะครับ Volvo นี่ก็ safe มากนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะผมตัดสินใจว่าจะไปผมขับไปที่ดอนแล้วก็เช็คดูนะ checkpoint ว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะขนาดไหนแล้วก็รีบกลับบ้านเพราะว่ารถติดช่วงนี้มันสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วก็โอเค ตอนเราขับ เต็มที่นั่นแหละหนึ่งรอบนั่นนะ รถมัน report ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสาม กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มันจะต้องเป็น ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรแปลว่าคันนี้นะครับ มันนับ น้อยไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะนะ ก็แปลว่า ทุกอย่างที่มัน report นั่นนะเราจะต้องแก้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าที่มันใช้ไฟฟ้าน่ะเราต้องหัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนผมจะขับ หนึ่งพัน กิโลเมตร ผมก็ จะไม่ไปถึง หนึ่งพัน มันไม่ใช่เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะมันจะเป็น เก้าร้อย เท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แค่นั้นอ่ะ โอเค <laughs> แต่ว่าตอนเราขับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มันก็ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย แล้วก็ แล้วผมก็ใช้ กิโลวัตต์ hour จากคราวที่แล้วที่ผม test เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ แล้วก็ เนี่ยเราก็เห็นว่าวันนี้นะ อากาศมันดีถนนแห้งนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ ซี สี่สิบ มันน่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ อยู่แล้ว ก็แปลว่าคันนี้มันวิ่งได้ไกลกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะผมเดี๋ยวผมจะยืม เอ็กซ์ ซี สี่สิบ อีกทีหนึ่งนะ รออีกสัก สองสามอาทิตย์หนึ่งเดือนก็แล้วตอนอากาศมันดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เราก็จะ test อีกทีหนึ่งว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าคัน เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ ดูท่าทางเหมือนกับว่าที่เมือง Thai อ่ะคนหลายคนเขาสนใจนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้ามันอากาศดีอ่ะจริงๆอ่ะมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าตามสเปคนะที่นอที่นอร์เวย์นะ วี แอล ที พี อ่ะหรือว่า ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ มันจะวิ่งได้ มันน่าจะวิ่งได้เกิน สี่ร้อย กิโลเมตร สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะ ผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันได้ไหมเนี่ย ขนาด ซี สี่สิบ มันก็ยังไม่ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรนะ มันอาจจะเป็นเหมือน I-Pace I-Pace นี่ <laughs> จากัวเขาก็อวดว่ามันจะวิ่งได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตอนแรกเป็น สี่ร้อยแปดสิบ เขาก็ลดลงเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนเรา test จริงๆนะ มันไม่มีใครได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรหรอก มันจะเป็นประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรแค่นั้นอ่ะ คันนี้ Volvo ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะครับ เราเชื่อ วี แอล ที พี ไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะเชื่อ Teslabjorn Test Procedure ได้นะครับ <laughs> ที บี ที พี นะครับ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ